สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาให้รู้จักกับไม้มงคลในตระกูลอโกดิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีแสงจันทร์หรือว่าแสงจันทราค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ก้านใบตรงกลางก็จะมีลักษณะสีขาวค่ะ ขอบใบด้านในมีลักษณะสีเหลืองนวลคล้ายๆแสงจันทร์นะคะ ขอบใบก็จะมีสีเขียวเข้มตัดนะคะ เป็นรูปแบบชัดเจนมากค่ะ ยอดอ่อนก็จะมีลักษณะสีขาวปนเขียวนะคะ ไม้ตระกูลอโกดิมานะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะปลูกไว้เนี่ย ก็ต้องใช้ที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ เพราะ เพราะว่าถ้ามีแสงแดดร้อนมากเนี่ย จะทำให้ใบของน้องเขาไหม้ได้นะคะ ไม้ตระกูลนี้เป็นไม้ที่มีความสวยงามที่ใบเป็นไม้โชว์ใบนะคะ ถ้าเกิดว่าใบเขาเสียเนี่ยก็จะดูไม่สวยดูหมดราคาเลยค่ะ หากใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ เสริมเมตตาบารมีนะคะ แสงจันทราค่ะ ให้สีเขียวอ่อนตัดสีเขียวเข้มสวยนะคะ ดูแบบสว่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือชอบก็หามาปลูกกันได้นะคะ ไม้มงคลค่ะ มีไว้ประจำบ้าน เสริมโชคลาภแล้วก็ยังให้ความสวยงามได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แสงจันทราค่ะ